นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันนี้เป็นวันวิสาขะนะคะ เรา โดยเฉพาะคนไทย ก็จะ ชอบในทางอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ อธิบายว่าเป็นวันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ไม่ใช่ตรัสรู้ประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานในวันเดียวกันนะคะเห็นเป็นปาฏิหาริย์เล็กๆในเดือนนี้เรียกว่าเดือนเวสะ นะคะเวสะวิสาขะนะคะคือเดือนเวสะ เดือนที่6ของปฏิทิน ต่างจันทรคติแต่ว่าที่อื่นๆประเทศอื่นๆนะคะประเทศชาวพุทธอื่นๆจะถือว่าวันนี้เป็นวันประสูติของพระพุทธเจ้าแต่นี้ในการที่พระพุทธเจ้าประสูติเนี่ยตอนที่ประสูติเป็นพระพุทธเจ้าแล้วยัง ไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้านะคะเราก็เลยมีเวอร์ชั่นของ Baby Buddha ก็เดี๋ยวขาลงไปนะคะนิมนต์หลวงพี่ก่อนนะคะหลวงแม่ได้สรงน้ำ Baby Buddha แล้วนิมนต์หลวงพี่ได้สรงน้ำ Baby Buddha แล้วก็ไปที่วิหารไปฉันเพลที่โน่นแล้วก็เชิญพวกเราทุกคนนะคะลูกๆทุกคนที่มาวันนี้ได้สรงน้ำ Baby Buddha ด้วย นัยยะสำคัญของวันวิสาขะ คือการ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน และในความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั้นไม่ใช่พระพุทธเจ้าพระองค์เดียวที่จะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเพียงแต่ว่าท่านเป็น ผู้ที่ได้เข้าไปสัมผัสความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วก็นำความนั้นมาบอกกับเราว่าเราก็สามารถที่จะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วย ได้ด้วยเราทำได้ด้วยศักยภาพที่เรามีอยู่นะคะในตัวของเราเองในพระสูตรเรียกว่าพุทธพีชะเมล็ดพืชน้อยๆนี้สามารถที่จะเติบโตให้เป็นต้นไม้ใหญ่ขึ้นมาได้เบ่งบานงอกงามได้เพียงแต่ว่าเราตระหนัก หรือไม่ว่าเราจะต้องมีหน้าที่ในการที่จะดูแลฟูมฟักเมล็ดพืชน้อยๆนี้ให้เจริญงอกงาม เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันสุดท้ายนะคะในช่วงสุดท้ายของพระชนชีพเสด็จจากเวสาลี ไปยังเมืองกุสินาราตัดสินใจแล้วว่าจะไปปรินิพพานที่กุสินาราเดินทางสององค์ผู้ชายแก่ๆสองคนนะคะก็คือพระพุทธเจ้าตามด้วยพระอนุชาคือพระอานนท์ออกจากเวสาลีไปยัง กุสินารา น่าจะใช้เวลาเดินทางเป็นระยะยาวพอสมควรนะคะปรากฏเรื่องราวอยู่ในมหาปรินิพพานสูตรซึ่งเป็นพระสูตรที่ยาวที่สุดในพระสูตรทั้งหมดที่เรามีอยู่ ธรรมะที่ท่านสอนไปตลอดทางค่ะจะหยุดพักตามหมู่บ้านจะหยุดพักตามวัดตามอารามที่มีพระภิกษุจำพรรษาอยู่ท่านก็จะสอนเรื่องหนึ่ง ซ้ำๆเสมอคือศีลสมาธิปัญญาที่เราเรียกว่าไตรสิกขานะคะบนเส้นทางที่เราจะระลึกรู้เกิดความตื่นรู้ในภาระหน้าที่ของการเป็นชาวพุทธของเราในวันนี้คือวันวิสาขะก็คือการที่เราย้อนกลับไปดูว่าพระพุทธเจ้าทรงเน้นอะไร 45 ปีนะสอนหลากหลายมากนะคะสอนวิธีดับทุกข์มากเยอะแยะมาก แต่หนทางที่จะไปจริงๆนะที่ท่านเตือนเราแล้วเตือนเราอีกในช่วงสุดท้ายนะคะช่วงสุดท้ายของการที่จะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานก็คือให้เราตั้งมั่นอยู่ในศีลสมาธิปัญญาเราจึงต้องกลับมาทบทวนเรื่องศีลสมาธิปัญญานะคะให้เป็น สาระของการที่เราจะเข้ามานั่งใกล้สาวิกาแปลว่าผู้เข้ามานั่งใกล้นั่งใกล้ใครพุทธสาวิกาเข้ามานั่งใกล้พระพุทธเจ้านะคะเข้ามานั่งใกล้ความเป็นพุทธะ เมื่อเช้านี้ตื่นขึ้นมา หลวงแม่เห็นต้นไม้ที่เคยพูดในสมัยที่สอนลูกทิศรุ่น16เนี่ยนะคะว่ามันมีต้นไม้ต้นปีบข้างกุฏินะคะสูงขึ้นไปจนเลยหลังคาบ้านไปละ แล้วก็มีต้นใหม่ที่แซงขึ้นมาแล้วก็ถูกตัดสูงขึ้นมาสักเมตรหนึ่งอะค่ะถูกตัด แล้วเขาก็พยายามที่จะมีชีวิตอยู่ แตกหน่อออกมาด้านข้าง นะคะด้านข้างขวามือหลวงแม่นะคะแล้วก็ด้านซ้ายมือหลวงแม่แต่ด้านขวาเนี่ยเป็นกิ่งออกมาใหญ่ละสักคืบหนึ่งนะคะก็ไม่รู้ว่าหลวงพี่องค์ไหนตัดอีก นะ พอหลวงแม่ไปหลังจากที่เทศให้รุ่นที่16ฟังนะคะ หลังจากนั้นนะคะถูกตัด หลวงแม่มองเขาแล้วก็สงสารว่าเขาพยายามเหลือเกินที่จะมีชีวิตอยู่ ปรากฏว่าต่อมาเขาแทงยอดออกมาอีกจากจุดเดิมที่ถูกตัด นะคะขึ้นมาอีกประมาณคืบหนึ่ง หลวงแม่ก็เลยได้ข้อคิด ว่า This is an expression of the will to live จะแปลเป็นภาษาไทยว่าความตั้งใจ พละต้องพูดถึงพละด้วยนะคะพละกำลังที่จะยืนหยัดที่จะมีชีวิต ต้นไม้เนี่ยได้แสดงให้เราเห็น ว่ามีพลังใจที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปแม้ว่าถูกเขาห้ามหั่นจนหมดไปแล้วนะคะแต่สีเขียวอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะคะให้ออกซิเจนเป็นตัวที่ยังสามารถที่จะทำให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยแทงยอดออกมาได้ นึกถึงอีกฉากหนึ่งก็คือฉากที่ สมาชิกคนหนึ่งของวัดนะคะ เป็นโรคเบาหวานมานานแล้วก็ ในช่วงที่จะเสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลแต่ว่าใจเนี่ยรอลูกค่ะ ลูกที่รักเนี่ยลูกผู้หญิงยังอยู่ เยอรมัน ขณะที่ยังมี conscious mind เนี่ยนะคะผูกพันว่าต้องรอลูก อันนี้เป็น will to live ของเขานะคะเป็น will to live ของเขาจนกระทั่งเมื่อลูกคนนี้กลับมาแล้วนะคะเขาไม่รู้ตอนนั้นไม่รับรู้แล้วค่ะไม่รับสภาพกายไม่รับรู้แล้วว่าลูกกลับมาแล้วก็ยังมีความรู้สึกว่าจะต้องรอลูกอยู่แต่กายสังขารเนี่ย มันอยู่ไม่ได้แล้วค่ะกายสังขารเนี่ยมันเริ่มปริ เป่งแล้วก็ปรินะคะเนื้อตัวเนี่ยเริ่มปริแล้วแต่ยังไม่ยอมตาย แต่ยังไม่ยอมตายนี่คือ will to live เป็นความจริงนะในท้ายที่สุดตัวแม่ต้องทำหน้าที่ไปบอกให้เขา ไปได้ให้เขาไปได้นะคะบอกว่า it's okay to leave now, to leave the world now. Your daughter is now here. She has returned and she will take care of you. Nothing more to worry. นะคะบอกลูกกลับมาแล้วนะคะลูกกลับมาแล้วแต่ลักษณะที่เราจะดูว่าเขารับรู้กับเราหรือไม่นะหลวงแม่บอกให้ลูกเขาดูในมอนิเตอร์ที่มันขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยนะคะมอนิเตอร์นี่นิ่งมากเลยค่ะเป็นเส้นอ่อยๆๆอย่างเงี้ยเส้นชีวิตเลยนะคะเส้นชีวิตอ่อยมากเลยแต่พอตอนที่หลวงแม่พูดว่า it's okay, it's okay that you can take a journey now กระเด้งขึ้นมารับรู้นะคะกระเด้งขึ้นมารับรู้แล้วก็ ไปในวันรุ่งขึ้นไปในวันรุ่งขึ้นก็เหมือนมีความรู้สึกว่าภาระหน้าที่ที่ต้องรอลูกนะคะรอลูกเนี่ยซึ่งเป็น will to live ของเขาเนี่ยนะคะหมดสิ้นลงหมดสิ้นลงเขาก็ไปได้ แล้วพูดอะไรเยอะแยะเนี่ยพูดอะไรเยอะแยะเนี่ยนะคะบทแรกก็พูดถึงตอนนี้จะวกกลับเข้ามาที่ตัวเราเลยนะคะจะวกกลับเข้ามาที่ภิกษุณีสงฆ์ ภิกษุณีสงฆ์ก็เกือบจะตายเหมือนกันนะตั้งแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อนุญาตให้ผู้หญิงออกบวชได้ผู้หญิงที่เป็นภิกษุณีสงฆ์เนี่ยก็อยู่มาจนถึงพุทธศตวรรษที่ 15-16 นะอยู่มาตั้ง 1,500 ปีนะคะในดินแดนอินเดียและในดินแดน ศรีลังกา จนกระทั่งเมื่อมีถูกคนรุกรานทั้งภิกษุและภิกษุณีค่ะ มาทั้งภิกษุและภิกษุณีนะคะหมดไปจากอินเดียหมดไปจากศรีลังกา แต่ ก่อนที่จะหมดไปก็ยังไปสืบเชื้อสายเอาไว้ที่จีนใช่ไหมคะยังมีเชื้อสายอยู่เพราะฉะนั้นความพยายามของการรื้อฟื้นภิกษุณีสงฆ์ ที่ศรีลังกาเนี่ยสำเร็จเพราะว่าเชื้อสายที่เอาไปเผยแพร่เอาไว้ที่จีนเนี่ยย้อนกลับมาให้สืบสายภิกษุณีสงฆ์นะคะแล้วก็มีการบวชกัน ที่ถือเป็นสายของเถรวาทเนี่ยณ พ.ศ. 2549 11ทำไมหลวงแม่จึงโยงเรื่องนี้มาสู่เรื่องภิกษุณีสงฆ์เพราะว่าหลวงพ่อสมนึกค่ะ หลวงพ่อสมนึก ท่านฝัน เป็นนิมิตนะคะนิมิตแปลว่าหมายค่ะหมายเห็นต้นไม้ใหญ่ล้มโค่นต้นไม้ใหญ่ขนาดที่หลายคนโอบน่าจะเป็นต้นไม้ที่อายุเป็นพันๆปีแล้ว ล้มโค่น แล้วก็ ท่านเห็นผู้หญิงมาชี้ให้ท่านดูปรากฏว่าต้นไม้ที่ล้มโค่นเนี่ยนะคะกำลัง ผลิ หน่อนะคะผลิหน่อออกมาจากต้นไม้ใหญ่นั้น ต้นไม้ที่หลวงแม่เห็นหลังกุฏิหลวงแม่นะคะโยงไปกับเรื่องราวของคนที่พยายามที่จะมีชีวิตอยู่นะคะโยงเข้ามากับเรื่องราวของต้นไม้ใหญ่ที่หลวงพ่อสมนึกเห็นและ แทงยอดขึ้นมาใหม่ ท่านเองท่านไม่รู้ตอนแรกนะคะไม่รู้ว่าความฝันนั้นแปลว่าอะไรจนกระทั่ง พวกเราไปขอให้ท่านให้โอวาท โดยพระวินัยนะพระภิกษุณีต้องได้รับโอวาทจากพระภิกษุที่มีอายุพรรษา20 พรรษาก่อนที่พวกเราเองจะสวดปาฏิโมกข์ และเมื่อภิกษุณีไปถึงท่าน หลวงพ่อสมนึกก็เลยถึงบางอ้อว่าอ๋อ ต้นไม้ใหญ่ที่ท่านเห็นน่ะว่ามันล้มแล้วมันทำท่าจะตายนะคะแต่ว่ามันรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่ได้นะคือภิกษุณีสงฆ์นี่เองคือเรื่องราวของภิกษุณีสงฆ์นี่เองนะคะเพราะฉะนั้นหลวงแม่ถามลูกว่า เรามี will to live หรือเปล่า เรามีกำลังใจที่จะยืนหยัดที่จะสืบสานงานของภิกษุณีหรือเปล่า อะไรเป็นพลังเบื้องหลังการมีอยู่เป็นอยู่ของเราทั้งที่การมีอยู่เป็นอยู่ของเราเนี่ยลำบากไหมลำบาก ลำบากเพราะว่าไม่ได้รับการยอมรับไม่ได้รับการยอมรับจากรัฐบาลไม่ได้รับการยอมรับจากสังฆะที่เป็น formal อาจจะทางการนะคะอย่างเป็นทางการ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูเหมือนว่าจะมีอุปสรรคขัดข้องล่าสุดที่ไปที่จุฬาค่ะล่าสุดที่ไปที่จุฬานั่งอยู่กับอาจารย์ที่สอนเรื่องบัญชีและสอนเรื่องภาษีอาจารย์คนนี้ยืนยันว่าที่เราถูกเก็บภาษีกุฏิพระสงฆ์เนี่ยนะคะไม่ถูกต้องตามกฎหมายเพราะกฎหมายภาษีให้เก็บภาษีเฉพาะ โรงเรือนที่ทำการค้า กุฏิพระสงฆ์เนี่ยที่หลวงพี่อยู่เนี่ยถูกเก็บหมดทุกหลังเลยนะคะที่หลวงพี่อยู่เนี่ยถูกเก็บหมดทุกหลังเลยหลังละพันกว่าพันกว่านะคะเป็นการคิดภาษีที่ไม่ชอบธรรม นะเป็นการคิดภาษีที่ไม่ชอบธรรมที่เราคงต้องมีการพูดกันต่อนะคะแต่ว่า the will to live นะคะภิกษุณีสงฆ์ที่ มีความมุ่งมั่นที่จะดำเนินงานต่อไปต้องให้ชัดเจนว่าพลังของ will นะคะพลังที่เราจะมีชีวิตอยู่ต่อไปนี้เป็นพลังที่ ถูกต้อง เป็นพลังที่ถูกต้องนะคะเป็นพลังที่อยู่บนฐานของพระธรรมวินัยเป็นพลังที่อยู่บนฐานของความเคารพที่เรามีต่อพุทธานุญาตการให้มีภิกษุณีสงฆ์เป็นพุทธานุญาตของใคร ของใคร ของพระพุทธเจ้าพุทธานุญาตบอกอยู่แล้วว่าเป็นอนุญาตของพระพุทธเจ้าเราต้องให้ชัดเจนว่าเรามีความมั่นคงทำตามพุทธานุญาตเรามีความมั่นคงที่จะปฏิบัติตามพระธรรมวินัยอันนี้จะเป็น will จะเป็นกำลังให้เรานะคะเพื่อที่ว่า will to live ของพระภิกษุณีเนี่ยจะได้ไปได้ถูกทิศทางและ มั่นคง มั่นคงในความมั่นคงนั้นแน่นอนต้องมีคุณภาพ คุณภาพนั้นต้องเป็นคุณภาพทั้งทางกายและทางใจ ทางกายและทางใจเมื่อคนก็เข้ามาในวัดของภิกษุณีวัดภิกษุณีต้อง สปายะสปายะแปลว่า สะอาด มีการปฏิบัติดีที่คนก็จะมองเห็นได้นะคะแล้วเราจะต้องเป็น องค์กรที่เราจะเชื้อเชิญเปิดพื้นที่ให้ญาติโยมมีความรู้สึกสะดวกใจที่จะเข้ามาปฏิบัติธรรมสัปปายะมักจะนึกถึงความสะดวกสบายนะคะแต่สัปปายะที่สำคัญที่สุดคืออาจารย์ คืออาจารย์ค่ะ พระของศาสนาฮินดูที่เราไปเจอนะคะ เขาเน้นมากในเรื่องภักดีภักดีคือความภักดีคือศรัทธาความภักดีในอาจารย์ในครูบาอาจารย์นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องพิจารณาสัปปายะสะดวกสบายหมดแต่เราไม่มีครูบาอาจารย์ที่จะสอน นะคะเรียกว่า เรายังไม่ลงตัวเพราะว่าสัปปายะที่ขาดอาจารย์ที่จะสั่งสอนอบรมเราโดยพระวินัยโดยพระธรรมหลวงพ่อคิดว่าอันนี้สำคัญอันนี้สำคัญและเป็นสิ่งที่ต้องแสวงหาในโลกปัจจุบันนะคะต้องแสวงหาจริงๆเราจะได้เดินบนเส้นทางที่ ตรงที่ถูกต้องที่มั่นคงนะคะก็ขอให้พวกเราทุกคนในวันนี้เป็นวันวิสาขะนะคะเราทุกคนได้ตั้งใจอธิษฐานว่าขอให้เราเป็น หน่อเนื้อขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จะรักษาสายทานธรรมนี้ให้ไหลต่อไปสู่อนาคตนะคะสู่ญาติพี่น้องสู่ลูกหลานในอนาคตขอให้สายทานธรรมเป็นสายทานที่เปรียบเหมือนน้ำที่เย็นที่บริสุทธิ์นะคะไหลไปที่ไหนก็เป็นที่ปรารถนาเป็นที่ต้องการของทุกคนที่เข้ามาสัมผัสนะคะสาธุค่ะ